สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้สบายใจ แชนแนล ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับความเชื่อของคนโบราณ ความเชื่อเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ และถือว่าเป็นวัฒนธรรมของมนุษย์อย่างหนึ่ง การดำรงชีวิตของมนุษย์ในสมัยโบราณ ที่มีความเจริญทางด้านวิทยาการน้อย ความเชื่อจึงเกิดจากการเกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ที่มนุษย์เชื่อว่าเป็นการบันดาลให้เกิดขึ้น จากอำนาจของเทวดา พระเจ้า หรือทูตผีปีศาจ วันนี้จะนำความเชื่อ 60 ความเชื่อของคนโบราณมาฝาก ว่าคนโบราณมีความเชื่อในเรื่องใดบ้าง 1. คนโบราณเชื่อว่า ห้ามใส่ชุดสีดำเยี่ยมคนป่วย เพราะสีดำเป็นสีที่คนโบราณถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์โศก การใส่ชุดดำไปเยี่ยมผู้ป่วยนั้น เป็นการแช่งให้ผู้ป่วยตายเร็วขึ้น 2. จิ้งจกทัก ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด โดยถ้าเสียงนั้นอยู่ด้านหลัง หรือตรงศีรษะ ให้เลื่อนการเดินทาง แต่หากเสียงร้องทักอยู่ด้านหน้าหรือซ้าย ให้เดินทางได้ จะทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นสะดวกสบาย 3. ตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน เชื่อว่าจะมีเหตุร้าย เพราะตามปกติแล้ว ตุ๊กแกที่อาศัยในบ้าน มักจะร้องตอนกลางคืน ถ้าร้องตอนกลางวัน ถือเป็นลางบอกเหตุร้าย เนื่องจากคนโบราณเชื่อว่า ตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้ว มาอาศัยอยู่ คอยคุ้มครองลูกหลานจากภัยอันตราย 4. นกแสกเกาะหลังคาบ้าน จะเกิดลางร้าย เพราะนกแสกเป็นนกที่ถือว่าให้ความอัปมงคล เนื่องจากโดยธรรมชาตินกแสกมักจะไม่มาปะปนอยู่ตามที่อยู่อาศัยของคน 5. ถ้านกถ่ายรดบนศีรษะ เชื่อว่าจะโชคร้าย หากกำลังจะออกเดินทางแล้ว ถูกนกถ่ายรดที่ศีรษะซะก่อน ให้หยุดการเดินทางทันที หรือเลื่อนกำหนดออกไปเป็นวันรุ่งขึ้น 6. ตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้าน ให้พูดแต่สิ่งดีๆไม่ให้ไล่ 7. กลางคืนถ้าได้ยินเสียงร้องทักห้ามขานรับ เพราะเชื่อว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณ อาจจะมาหลอกมาหลอน เป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้าน 8. คนที่มีไฝที่ริมฝีปากล่าง ให้ระวังปากนำเคราะห์ เพราะพูดไม่คิดและมักเป็นคนใจร้อน อารมณ์รุนแรง ขาดเหตุผลในการยับยั้งชั่งใจ 9. คนใดที่มีลักษณะผมหยิกๆ หน้าสั้น คอสั้น มักจะเจ้าชู้ 10. คนใบหูใหญ่มักร่ำรวยและมีบุญวาสนา คนใบหูหนาเป็นคนมีศีลธรรม คนใบหูบางเป็นคนโดดเดี่ยวไร้บุญวาสนา 11. คนที่พูดจาหลายเสียงในการพูดคุยครั้งเดียวกัน เป็นคนคบยาก เพราะหาความแน่นอนอะไรไม่ได้ 12. คนหัวล้านมักจะเจ้าชู้และเจ้าเล่ห์ ซึ่งได้ต้นแบบมาจากขุนช้างในวรรณคดี ทำให้คนโบราณเชื่อว่า คนลักษณะแบบนี้จะมีนิสัยเหมือนขุนช้าง 13. เด็กทารกคนใดที่เกิดมาแล้วมีปาน คนโบราณเชื่อว่าได้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง และถูกป้ายด้วยของตำหนิเอาไว้ หากเป็นปานแดงหมายถึงถูกป้ายด้วยปูนแดง และหากเป็นปานดำหมายถึงถูกป้ายด้วยถ่าน 14. ห้ามปลูกต้นไม้ที่วัดปลูกมาแล้ว เช่น ไปเอาต้นไม้ที่อยู่ในวัดมาปลูกที่บ้าน เพราะเชื่อกันว่าต้นไม้ที่ขึ้นตามวัด หรือนำไปปลูกที่บ้านเป็นของสูง และสมควรอยู่ในวัด หากนำมาปลูกที่บ้าน จะทำให้บ้านนั้นตกอับ 15. ห้ามตัดผมวันพุธ เพราะเชื่อว่าการตัดผมวันพุธจะทำให้เกิดอัปมงคลกับชีวิต เพราะอย่างนี้ร้านตัดผมหลายร้านมักจะนิยมหยุดทำการในวันพุธ 16. หากตาซ้ายกระตุก เชื่อว่ามีเคราะห์ โชคร้ายผิดหวัง ถ้าตาขวากระตุก ถือว่าโชคดี แต่ถ้าเป็นในช่วงกลางคืน ตาขวากระตุกจะไม่ดี จะมีเคราะห์มีเหตุร้ายเกิดขึ้น แต่ถ้าหากเป็นตาซ้ายกระตุก จะมีโชคลาภจากเพื่อน 17. หากสัตว์ป่าเข้าบ้านเชื่อว่าจะนำความอัปมงคลมาให้ ควรจุดธูปเทียนดอกไม้ และเชิญให้ออกจากบ้าน พร้อมกับขอพรให้นำพาสิ่งดีงามมาให้ 18. ห้ามเผาศพวันศุกร์ เพราะคนโบราณถือว่าการเผาศพในวันศุกร์จะให้ทุกข์กับคนเป็นญาติ เนื่องจากวันศุกร์เป็นวันแห่งโชคลาภ เหมาะกับงานมงคลมากกว่า 19. ในขณะที่กำลังสางผม หากหวีเกิดหักคาผม จะเกิดเรื่องไม่ดีตามมา ให้นำหวีนั้นไปทิ้งเลย ไม่ให้เก็บไว้ใช้หรือนำมาซ่อมใช้ใหม่ 20 ตอนกลางคืนถ้าได้กลิ่นธูปลอยมา คนโบราณเชื่อว่าเป็นวิญญาณของญาติสนิทภายในครอบครัวมาหา
21 ผึ้งทำรังในบ้านเชื่อว่ามีโชค อย่าไปไล่หรือทำลายเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เกิดความหายนะ เพราะผึ้งเป็นแมลงนำโชคที่ขยันในการทำงาน 22 การปลูกต้นว่านชี้ชะตาได้โดยถ้าต้นว่านเจริญงอกงาม ทำนายว่าการค้าจะงอกงาม แต่ถ้าต้นว่านแห้งเหี่ยว ทำนายว่าการค้าจะไม่รอด 23 ก่อนออกจากบ้านให้ตั้งสติและก้าวเท้าขวาออก ก่อนเท้าซ้าย จะนำโชคดีมาให้ เพราะเชื่อว่าร่างกายมนุษย์เป็นพลังงานลบที่อ่อนแอกว่าด้านขวา 24 หากนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ และเกิดมือชนกันขณะเอื้อมไปตักข้าว เชื่อกันว่าจะมีแขกมาเยือนให้เตรียมตัวต้อนรับ 25 อย่าเคาะจานข้าว เพราะเชื่อว่าจะเป็นการเรียกวิญญาณที่พเนจร เมื่อได้ยินเสียงเราเคาะจานก็จะพากันมาแย่งกินข้าว 26 กลางคืนห้ามกวาดบ้าน เพราะเชื่อว่าจะเป็นการกวาดเงินกวาดทองที่สะสมมาตั้งแต่ตอนเช้าออกไปหมด ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าเมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าตอนกลางคืนมืดมาก การกวาดบ้านตอนกลางคืนจึงไม่ปลอดภัย 27 ไม่ควรมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์ประดับตกแต่งบ้าน เพราะจะทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย และทำให้มีแต่เรื่องเดือดร้อน 28 อย่าตั้งเตียงนอนโดยหันหัวเตียงไปชนกับห้องน้ำ เพราะจะทำให้โชคลาภหนีหาย และอย่าตั้งเตียงนอนโดยหันปลายเตียงตรงกับประตูทางเข้าพอดี เพราะจะทำให้ฝันร้าย 29 การแบ่งอาหารและน้ำให้แก่สุนัข หรือแมวจรจัดที่หิวโหย หรือการให้ที่พักพิงแก่สัตว์เหล่านั้น ในวันที่ฝนตกเป็นอานิสงส์มหาศาล 30 อย่าปล่อยให้ครัวสกปรก เพราะจะทำให้อับโชค ขาดเงินขาดทอง
เป็น 30 ข้อที่เราเคยได้ยินกันอยู่ใช่ไหมคะ เชื่อว่าหลายท่านคงจะเคยได้ยินกัน ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านได้พูดให้เราฟัง ว่าห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้ เป็นความเชื่อโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราแล้ว วันนี้สบายใจ แชนแนล ขออนุญาตนำเสนอ 30 ข้อแรก อีก 30 ข้อหลัง เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ฟังที่รับฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ